Sin Dad Channel
วันนี้เราจะมาเล่นย้ายแอนเฟน
Get a friend <laughs> YET get a friend
ย้าย
เราไปย้ายเพื่อนกันย้ายแปลว่ายังไงย้าย
โยนไงโยน
ฮะ โยน อันนี้มัน new update ไปอ๋อซ้ำเลย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยพ่อถืออะไรวะเนี่ย ทำเล็บ3 ทีแล้วโยนยังไงวะเนี่ยออม โยนแม่งโยนโยนไปไป
พ่อไป
ไปยังไงไปจุดสีเขียว
จุดสีเขียว
ไหนไปยังไงอะ
ตรงเนี้ย
ไหน
แล้วก็กดเลย
อ๋ออ๋อ
กด
โยนกดอะไร ฟิวเพื่อนกูไปที่112 เมตร อ๋อไอเบคอน เฮ้ย ต้องเล็งมุมสูงแล้วก็ โยนแม่งเลยกดค้างในเท่าเดิม112
โกอีปิกพ่อ
เมตร
ว่วงทะลุชั้น
อ๋อเราได้พลังมาโยนอีหนู
พ่อเอาอันนี้คือออกพ่ออันนี้ออกไหม
เบคอนมีไอเบคอน โยนแม่งเลย
พ่อออกไหม
ออมใช่ใช่ออม112กูได้พลังงานมาพอได้พลังงานมา เฮ้ยแบบนี้แม่งสนุกว่ะโยนแม่งเลยก็
บอลเพื่อน
112ทำไมได้แต่112 เมตรวะ มึงโยนไกลกว่านี้ไม่ได้เหรอ ฟิว112
จำโกคัน
เดี๋ยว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  เพราะว่ามันต้องไปซื้อพลังงานแน่เลย Golden Epic
ไปซื้อสัตว์เลี้ยงไง
Golden Epic
ไปซื้อสัตว์เลี้ยง
เอ้ยขอเก็บดาวด้วยดิ เก็บดาวได้กำลังภายในเว้ย วิ่งเก็บดาวไม่ทำหาอะไรวิ่งเก็บดาวซื้อสัตว์เลี้ยงเหรอ อ๋อพอเห็นสัตว์เลี้ยงแล้ว เหมือนแบบนี้แม่งก็เหมือนด่านรถวิ่งแข่งด่านรถแข่ง เฮ้ยเก็บดาวหน่อยย้ายเฟนย้าย <laughs> เยสเฟน ฮะ แล้วสัตว์เลี้ยง คือไงเนี่ย E auto E open Q auto เดี๋ยวไม่เอา คนทำไมโคตรหลายตาเลยว่าแบบนี้มึงไม่สงสารคนแก่บ้าง XQ 10 X พอได้มา300พลังงานแล้วจะไปทำอะไรดี
ตกนั่ง
แล้วต้องทำตบหน้ามันตบหน้ามัน ไหน อัปเกรดยังไง หรือว่าต้องซื้อสัตว์เลี้ยงอย่างเดียว
ต้องซื้อสัตว์เลี้ยง
อ๋องั้นก็ต้องซ้ายสุดนี้ใช่ไหม เนี่ยเหรอ เนี่ยเหรอ75อ๋อ750ไม่พอ เอา200คืออะไรเนี่ย เปอร์เซ็นต์คือ
ที่จะได้ไง
เปอร์เซ็นต์แม่งเลย อ๋อไม่ใช่ ไม่เข้าใจ auto แม่งเลย you cannot ทำไมอ่ะทำไม cannot อ่ะ
พ่อนี่ไง
ฮะ อ๋อ เอ้า พ่อคิดว่าอยู่นี่ เอ้า อยู่นี่เหรอ อ๋อ ไปเก็บก่อน ต้องออกกำลังกาย โยนเพื่อนเพื่อการออกกำลังกายโอ้137ไว้ อ๋อพลังงานเยอะขึ้นก็โยนได้ไกลขึ้นโยนได้ไกลขึ้นกระโดดสองขา162กระโดดโยนขาคู่เลยพ่อ โยนมันไป162เหมือนเดิมได้200พลังงานนะเว้ย สะสมพลังงานด้วยการโยนเพื่อนโคตรใจร้ายเลย200ทำไมพลังงานเยอะขึ้นแล้วเพราะว่ากล้ามเนื้อเยอะขึ้นนี่ไงกล้ามเนื้อมันแปรผันกับพลังงาน ตามหลัก ตามกฎฟิสิกส์มวลเท่ากับ โมเมนต์ตามเท่ากับโมเมนต์ทวน
อะไรวะ
<laughs> เพราะฉะนั้นกล้ามเนื้อก็ต้องเท่ากับพลังงานกล้ามเนื้อแปรผันตามพลังงาน ไป162จะเอาสัก500มันใครมันโยนเพื่อนไปไกลจังเลยวะ ฟิว162โอ้โหมันโยนเพื่อนข้ามมิติเลยอะ ใจร้ายจัง กล้ามมึงต้องใหญ่ใหญ่เบอร์ไหนเนี่ยเอาเฮ้ยทำไมหมดเวลาอะไรเนี่ยเฮ้ยสัตว์เลี้ยงใครขอบ้างที่สัตว์เลี้ยงเนี่ย มีหมดเวลาด้วยว่ะออม แล้วเพื่อนไปไหนกันอ๋อเพื่อนวิ่งเก็บดาว อ๋อ สามารถ อยู่ตรงนี้คุณสามารถเริ่มตรงนี้ หมายเหตุ collect power reset to your base
พระเจ้าไม่อยู่จริง
อ๋อทำไมต้อง reset อ๋อ กล้ามเนื้อพ่อลดลงว่ะ กล้ามเนื้อพ่อลดลงแสดงว่าวิ่งเก็บดาวกัน ถ้าโยนก็ได้กล้ามเนื้อเพิ่มไหม มันวิ่งเก็บดาวกันว่าแล้ว
ไอ้วัวพระเจ้าไม่อยู่จริง
พระเจ้าไม่มีอยู่จริง
ไอ้คิดมันเชื่อไหมวะ
ใครคิดไหนคิดไหน
คิดสิ
คิดซิคิดซิคาปูชิโน่นะมาแล้วเปิดศึกโยนเพื่อน เก็บดาว rocket เฮ้ย rocket ทำอะไรได้ unlock rocket unlock unlock แล้ว มาพลังงาน rocket ฟิว237ในกลางเมืองอีก100 600
ว่าไปซื้อแต่เลี้ยงเหรอ
ในกล้ามเนื้อมาเป็น700เอ้าแล้วกล้ามเนื้อได้มาอีก100ทำไม
ว่าซื้อแต่เลี้ยงไหม
ซื้อไป ได้700แล้วไปซื้อสัตว์เลี้ยงใช่ สัตว์เลี้ยงที่สอง อันนี้750ยังไม่ถึงเป็น200 open เลย ได้อะไรครับ
กดกดกด
Click to open ผมต้องคลิกในการส่วนร่วมในการได้ตัวไอจิมี่อะไรวะเนี่ยเป็ดจิมี่
อันคามอนอันคามอน
uncommon uncommon
คามอน
แล้วสัตว์เลี้ยงพ่อไปไหน
ขี้
ออกมาจิมี่ ไอจิมี่วิ่งตามพ่อแล้วขอบคุณมากนะจิมี่ โอ้โหเฮ้ยจะดูอะไม่อยากดูคนจะดู โอ้400เว้ยพลังงานเยอะมากเลยไปโยนมันไป โยนมันทิ้งไป
เอา
300
พ่อดอง
พ่ออยู่ด้วยขอดพ่อต้องวิ่งมา
โอ้ถ้ารู้ฉันเป็นยังไง
แล้วก็โยนวิ่งแล้วก็โยน
พ่อดองโดน
362 362ป๊อดเป็นดาวหางฮัลเล่เลยเว้ย วิ่งมากระโดดแล้วก็โยนแม่งเลยตามสูตรหลักไอน์สไตน์312น้อยทำไมมันน้อยลงเมื่อกี้ได้362
365บวก362 ได้5 ล้าน
กดค้าง ยิ่งน้อยอีกว่า262น้อยลง100เฮ้ยได้พลังงานมา 900 แล้วเว้ย
พ่อ ไปความเมืองมาจากไหน
ฮะอะไรครับ
พ่อความเมืองมาจากไหน
คำนวณว่า
5 ล้านบวก5 ล้านเมื่อไหร่
5 ล้านบวก5ล้านนี่10ล้าน312
35 ล้านบวก35 ล้านเลย
5ล้านเป็น70ล้านครับ
5 ล้าน
โยนก่อนเถอะเดี๋ยวแล้วก็ได้พลังงานมา1,200แล้วก็ได้มาอีก90ขอซื้อหน่อยซื้อ
ล้าน ใหญ่โอ้โห
อันนี้
มันดาวหางเฟรนลี่อ่ะพ่อ
700 ดาวหางเฟลลี่ดาวหางฮาเล่ดาวหางฮาเล่
ดูพ่อดู
ครับ
โอ้
ได้แอนป่ะ
พูดต่อ
หมดได้ตัวเดียว แอนแอนแอนจงออกมา
ไอ้
เบิกได้กี่ตัวเบิกเสลียงได้กี่ตัว
แล นพ่อมันคือแลน
สอง โอ้โหโยนขึ้นอย่างเห็นได้ชัดโยนแรงขึ้นอย่างเห็นได้ชัด
พ่อดาวเอาจะโยนเหมือนดาวหางเลยพ่อดาว
ดาวหางฮาเล่โอเค
พ่อดาว
โยนมันไปโอ้โห แม่งมีติดบูทอีก <laughs> มีติดบูทอีก
เดี๋ยวเล่น เพื่อนหน้าแหกไปแล้วมั้ง
โอ้โห high score เลยนะเนี่ย
ผมว่าเพื่อนหน้าแหก ตัด ทำไมแล้วพวกเราสองคนไม่ได้ตัด
คืออะไร stud
วนรอบ
อ๋อ stud เทอร์โมสตัด <laughs> ศัพท์ใหม่มาอีกแล้วกูต้องทำความเข้าใจศัพท์ใหม่ของลูก โดนจนเบื่อไปซื้อเสลียงดีกว่าต้องไปซื้อเสลียงเพิ่มพลังงานของเรา
ตอนนี้เราไม่มีอะไรกินแล้ว
700ไม่ทำไม่มีอะไรกินอันนี้ 4,000 เว้ยโยนให้ได้ 4,000 เว้ย
โอ้ โหดูหาดาวหาเฟลลี่
อันนี้ 35,000ดาวหางเฟรลี่โคตรสุดยอด
ตอนว่าโยนมันก็มีดาวหางเฟลลี่
ใช่มีหางใช่ พัน new record
มันคนตดแล้วปวดตดแล้วเป็นดาวของเฟลลี่เลย
ใช่
เพื่อนโยนนี้ มีสีหางดาวเฟลลี่ไหม มีนิดนึง
ไม่มีมีเหมือนกันใช่ครับ
แต่ว่าของเรามีชัดมาก
ต้องวิ่งเข้ามา
ดูเพื่อนน่าจะข้างหน้าเหี่ยละ
นะยัง throw area โยนแม่งเลยโอ้ new record อีกแล้วพ่อ เป็นสถิติใหม่ที่น่าภูมิใจอย่างมากเฮ้ยทำไมไม่ขึ้น
อันนี้คือสถิติใหม่ที่พี่อมน่าภูมิใจมาก
new record วะ
พ่อดู
ดาวหางพะเล่ดาวหางเฟลลี่
ดาวหาง
1.2 new record ไม่
โปเตโต้
new ว่ะ
ดาวหางโปเตโต้
เวโต สุดยอดดาวหางเวโตกู ต้องเท่าไหร่วะอันนั้น
ดาวหางพ่อเก่า
ครับ
พ่อดู
4,000ได้แล้วนี่
หมวกไม่ไหม้นี่ไงพ่อ
อันนี้ 12,000โอ้โหหมวกไม่ไหม้ด้วยเหรอ ออโต้มาเลย
เกือบเพื่อนนั่ง
ได้ปลานิโม นิโมจะปลานิโมจะไปหาข้าวให้พ่อนิโมกิน
ไปหิโม ไปหิโม
ปลาหิโมเลี้ยงสัตว์เลี้ยงได้3ตัวเบิกเนตรสัตว์เลี้ยง3ตัวเป็นไงบ้างเมื่อกี้ 1.2 ไป 1.2 นะครับสถิติใหม่ new record เลยพ่อ3แล้วครับ 3,000 เมตรโยนที3กิโลเลยเว้ย อ้าวปิด ให้เราพักผ่อน
เราพักผ่อนเราไม่อยากพักผ่อนเราอยากเล่นต่อ
นับถอยหลัง16วินาที
อีกกด5 ล้านวินาที
โอ้มีไข่ VIP สุดยอด เฮ้ยมีหมุนอะไรวะ
Epic ได้ตัวมา epic ตัวหนึ่ง
อ๋อหมุนฟรี ปิดได้มาตัวหนึ่ง
ตัว epic ไม่ช่วยอะไรเลย เลเวล เอาตัว epic ออก
New Record โยนเพื่อนซื้อสัตว์เลี้ยงเก็บดาว แบบนี้ก็มีแค่แหละแล้วพบกันนะครับ